สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถ 5 ประตูสวยๆ 1 คัน ไม่เคยชนเลยครับ คันนี้ดูแลดีมากๆนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับกับ Chevrolet Sonic 5 ประตูนะครับ เครื่อง 1,400 เกียร์ออโต้ ปี 2013 นะครับ เป็นรอง Top นะครับ 129,000 บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชนนะครับ คันนี้ขายเงินสดจัดโปรโมชั่นให้กับสมาชิกเลยครับ 129,000 บาทครับจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์ ใครที่กำลังหา 5 ประตูนะครับ ชอบค่ายเชฟโรเลตนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ สวยเกรด A เลยนะครับ คันนี้ให้ 3A เลยครับ รถสวยจริง ๆ นะครับ คันนี้มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรีจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ 129,000 บาทนะครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ คันนี้คุณลุงเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ ภายในสวยแบบนี้เลยครับ ราคาเน้นใช้งานราคาแสนต้น สภาพรถได้ปี 2013 นะครับ ใช้งานแล้ว 150,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ บอกเลยว่าคัดและเช็คมาอย่างดีนะครับ ใครที่ชอบค่าย Mazda นะครับ ได้สภาพได้ราคาได้ปี ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ณ ปัจจุบันบอกเลยว่าอู่เชฟโรเลตเฉพาะทางของเชฟมีเยอะมากๆนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจก็ลองหาข้อมูลได้ในแฟนเพจแฟนคลับของเชฟนะครับ รับประกันว่าท่านได้ข้อมูลแน่นๆ แน่นอนนะครับ ด้วยสภาพด้วยราคาด้วยปีนะครับ ในราคา 129,000 บาท ลองพิจารณาและตรวจสอบดูว่าคุ้มกับความต้องการของท่านหรือไม่นะครับทนทานมากๆนะครับ ที่บ้านผมมีอยู่ 1 คันนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ปี 2013 นะครับ ติดแก๊ส LPG ปัจจุบันยังใช้งานได้ปกตินะครับ บอกเลยว่าทนแก๊สนะครับ เป็นเครื่อง1,400นะครับ ออโต้และติดแก๊สของ Versys นะครับ ใช้งานสบายมากๆ ดูแลก็ไม่จุกจิกนะครับสำหรับบ้านผมก็มีทั้งเชฟนะครับเชฟโรเลตก็มีแคปติว่าก็มีแล้วก็มีในส่วนของเชฟครูซก็มีก็ใช้เชฟอยู่นี่แหละครับ ก็อู่ก็มีปกติหาได้ทั่วไปนะครับ ก็ถ้าใครเข้าใจนะครับ ได้สภาพได้ราคาได้ปีและคันนี้สวยมากๆ ดูแลมาดีสุดๆนะครับ การันตีว่าไม่เคยชน ขอย้ำอีกหนึ่งรอบว่าไม่เคยชน สวยเกรด A พรีเมียมจัดได้จัดซื้อได้ซื้อเอาไปใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ มาทางเชฟหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มีอะไรเยอะครับ ทั้งเชียงกงทั้งเชฟโรเลตคลับหรือแม้กระทั่งอู่เชฟเองก็มีครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ 129,000 บาท จัดได้จัดซื้อได้ซื้อเอาไปใช้งานกันเลยนะครับ